กลับมาแล้วค่ะ กลับมากันแล้วเหรอจ้าเด็กๆ ข้างนอกอากาศร้อนมากเลยค่ะ มีอะไรเย็นๆให้ดื่มไหมคะ
รอสักครู่นะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นายท่านเรียกพวกเรามามีอะไรให้รับใช้หรือขอรับ
พวกแกไปจับตาดูเจ้าซีซ่าไว้นะ
ขอรับ นายท่าน
ฉันเชื่อว่าพวกมันจะต้องนำทางพาเราไปหาเดอะวันแน่
เฮ้ ฉันว่าช่วงนี้เจ้าซีโร่มันดูสงบเสงี่ยมเกินไปหรือเปล่า มันดูผิดปกตินะ
พวกมันไม่มาก็ดีแล้วนี่
แต่ฉันว่ามันแปลกๆนะ
เอ๊ะ เหมือนมีคนกำลังจ้องเราอยู่เลย เธอก็อีกคนเหรอดิว จริงๆนะ
งั้นพวกเรากลับบ้านกันเถอะ
ระหว่างที่เด็กๆกำลังเดินเล่นอยู่นั้น ซีซ่าจึงแอบแยกตัวออกไปเพื่อเดินสำรวจบริเวณสวนสาธารณะ เพราะตัวซีซ่าเองก็รู้สึกแปลกๆเช่นกัน เมื่อเดินไปเรื่อยๆ ซีซ่าก็ได้ยินเสียงผู้ชายสองคนคุยกันดังขึ้น ซึ่งบริเวณนั้นไม่มีผู้คนอยู่แล้ว ซีซ่าจึงแอบไปอยู่หลังต้นไม้ แล้วพบว่าเป็นเจ้าจ๊อบกับมาร์ค เจ้าพวกนั้นมันจมูกดีชะมัด ได้กลิ่นพวกเราซะแล้ว
แต่วันนี้ฉันไม่ได้ฉีดน้ำหอมมานะ กลิ่นใหม่ด้วยหอมมากๆ ไม่นะ
ไม่ใช่กลิ่นแบบนั้นเฟ้ย
งั้นเรากลับไปบอกนายท่านกันเถอะ เจ้าพวกโง่นั้นเริ่มได้กลิ่นและสงสัยพวกเราแล้ว
แต่พวกเรายังไม่ได้เบาะแสของเดอะวันเลยนะ ตามพวกมันต่อไปก่อน
ที่สวนสาธารณะ ดิวรู้สึกว่ามีคนกำลังจ้องเราอยู่จริงๆนะคะ
ฉันไปตรวจเช็คแถวนั้นมาแล้วแหละ มีคนกำลังคอยตามพวกเราอยู่
เห็นไหมล่ะเชอรี่ ดิวไม่ได้คิดมากซะหน่อย แล้วใครเหรอที่แอบตามเราอยู่
ก็พวกมาร์คกับจ๊อบไง
เด็กๆไปอาบน้ำกันได้แล้วจ้า อาหารจะเสร็จแล้ว
งั้นแยกย้ายกันไปอาบน้ำก่อน แล้วค่อยมาคุยกันต่อละกัน
พวกเราต้องไปขัดขวางเจ้าซีโร่นะ
หากพวกมันทำสำเร็จละก็ จักรวาลอันงดงามของพวกเราต้องป่นปี้แน่ๆ
งั้นพวกเราก็รีบไปสิ
งั้นเราต้องวางแผนระหว่างทางไปด้วยนะ ฉันจะได้อธิบายเรื่องบิกเบงไปด้วย
ซีซ่าจึงพาเด็กๆวาร์ปไปและเริ่มวางแผนกัน และอธิบายถึงการเกิดทฤษฎีบิกแบง บิกแบงคือการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านปีก่อน เป็นต้นกำเนิดของเอกภพและสรรพสิ่งทั้งหมด หลังการระเบิดเอกภพขยายตัวออกทุกทิศทางพร้อมกับอุณหภูมิที่ค่อยๆลดลง เมื่อเวลาผ่านไปนับล้านปี กลุ่มอนุภาคอิเล็กตรอนและโปรตอนเริ่มรวมกันเป็นกาแล็กซี ต่อมาฝุ่นภายในกาแล็กซีจึงรวมตัวกันกับแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียมเกิดเป็นดาวฤกษ์ ณ ดาวอาบูดาบี พวกซีซ่าได้เดินทางมาถึงดาวอาบูดาบีซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้เก็บเดอะวัน จากนั้นไม่นานพวกซีโร่ก็เดินทางมาถึง ทั้งสองจึงได้ต่อสู้กัน และซีซ่าก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในที่สุด หลังการต่อสู้สิ้นสุดลง ดิวได้ขอให้ซีซ่าวาร์ปไปดูกาแล็กซี่อีกครั้ง จากนั้นซีซ่าจึงพาเด็กๆกลับบ้านอย่างปลอดภัย
Bedroom ห้องนอน Parlor ห้องนั่งเล่น
ลอน สนามหญ้า
Street ถนน Pavilion ศาลา Sunflower ดอกทานตะวัน Acid rain ฝนกรด Clouds ก้อนเมฆ Industry อุตสาหกรรม Garbage ขยะ Smoke ควัน Dog สุนัข Battle ต่อสู้ Victory ชัยชนะ Travel การเดินทาง Steam ไอน้ำ Tree ต้นไม้ Sun ดวงอาทิตย์ Wither เหี่ยว โฮม บ้าน